สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แคทพามาทำสวยที่ Resta Plus Clinic สาขาอยุธยาค่ะ บรรยากาศภายในคลินิกสะอาด พนักงานให้คำแนะนำดีเป็นกันเองทุกคนเลยค่ะ ช่วงนี้แคทมีปัญหาแก้มเยอะถ่ายรูปแล้วหน้าอ้วนค่ะ คุณหมอเลยแนะนำสลายไขมันช่วงแก้มออก โดยใช้เป็นโปรแกรม Meso Fat BABI NEO ONE ค่ะ ตัวยา fat ตัวนี้ไม่ปวดไม่บวมไม่แสบหลังฉีดยังได้ความกระชับไม่หย่อนคล้อยด้วยนะคะ คุณหมอบอกว่าดื่มน้ำเยอะๆ จะช่วยทำให้ผลลัพธ์ชัดเจน และเห็นผลได้ไวขึ้นค่ะ จะแอบบอกว่าที่ Resta Plus Clinic สามารถตรวจเช็คตัวยาสแกนกล่องก่อนเข้ารับบริการได้เลยนะคะทำให้แคทรู้สึกมั่นใจปลอดภัยทุกครั้งที่เข้ารับบริการเลยค่ะ ถึงเวลาขึ้นเขียงค่ะจะบอกว่าไม่เจ็บเลย คุณหมอมือเบามาก วันนี้แคทเลือกฉีดแบบเหมาขวด 10 ซีซีนะคะ คุณหมอบอกว่าตัวนี้เห็นผลไว 5-7 วันเลยค่ะ พอฉีดเสร็จพี่พนักงานนวดบริเวณแก้ม เพื่อลดอาการบวมของตัวยาเล็กน้อยค่ะ ประมาณ 5 นาทีอาการบวมก็ลดลงทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวมารอดูผลลัพธ์ของแคทกันนะคะ ว่าแก้มจะลดลงไปขนาดไหน แคทอยากแนะนำให้ทุกคนมาทำสวยที่ Resta Plus Clinic กันเยอะๆนะคะ